เรามาชมนะครับนักพ่นไฟของเรา
ครับการแสดงดีๆอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเทศบาลนครนครราชสีมาท่านนายกประเสริฐบุญชัยสุขนะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกหน่อยครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ครับถ้าไม่ใช่ท่านนายกประเสริฐบุญชัยสุขเราก็ไม่ได้ชมการแสดงดีๆแบบนี้ท่านจัดมาให้ทุกปีนะครับตรุษจีนโคราชนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับว่า งานแสดงงิ้วเปลี่ยนหน้ากากคืนนี้จะมีทีเด็ดอะไรบ้างนะครับ
เราดูเยาวชนของเราเด็กโคราชอายุเพียงแค่สิบสี่ปี โอกาสนักแสดงท่านต่อไป อยู่ที่หน้ากากสีชมพู และอย่าลืมนะครับงานของเรายังมีอีกสองวันสองคืนนะครับ มีการโชว์อะไรเรามาติดตามชมกันได้นะครับ งิ้วเสฉวนเปลี่ยนหน้ากากนะครับระดับหนึ่งของประเทศไทย หน้ากากสีดำปีเป็นสีเลือดหมูดำ เรามาดูบิ๊กบึ้มกันบ้างนะครับ อยู่ที่หน้ากากสีชมพู เยาวชนอีกหนึ่งท่านนะครับอายุสิบเก้าปี ซุนงอคง พอหัวโชว์ไปนะครับ หน้ากากเขียงสีน้ำเงินสไปเดอร์แมน ดูเด็กโคราชนะครับเด็กโคราช อยู่ที่หน้ากากสองหน้าสองบุคลิก มีหน้ากากเสื้อดาว หนุ่มน้อยอายุเพียงแค่สิบหกปี ดูนะครับอยู่ที่หน้ากากจ็อกเกอร์ ยังอยู่เหมือนเดิม เรียกเสียงตบมือ จากจ็อกเกอร์ไปเป็นสไปเดอร์แมนไอแมงมุม หน้าสิบหกแล้วมาถึงสิบเก้ากันบ้าง สไปเดอร์แมน มาดูซึ่งงอคง ซึ่งงอคงเป็นบรรยากาศเสือดาว เรียกเสียงตบมือ
อ่าช่วยตบมือนะครับเพราะว่าไอคนนี้มันบ้ายอครับเขาบ้าเสียงตบมือนะฮะ
ไม่มีเสียงไม่ยอมเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนนะครับโดนตบหน้าแน่
ทำไม อ้าวเปลี่ยนครับ
หน้ากากสีเขียวรอดไปนะครับ
สีเขียวฮะ เป็นหน้ากากที่มอบความร่มเย็นให้กับทุกคน
หน้าสีเขียวหน้าสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีดำ
นี่ ยิ้มหวานด้วย
เรามาดูกันต่อหน้ากากสีดำแดง ดำแดงกินเป็นสีแดงล้วน สีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เรามาดูบิ๊กบึ้มกันบ้างนะครับ อยู่ที่หน้ากากสีแดง หน้าสีแดงเปลี่ยนเป็นสีชมพู เรายังมีทีเด็ดอีกนะครับยังไม่จบแค่บนเวที เดี๋ยวนักแสดงของเราจะตีลังกาขึ้นเสาดอกเหมยนะครับ
โอ้ยแค่โดดขึ้นก็พอแล้ว
กระโดดเหรอครับไม่ตีลังกานะ หน้ากากอะไรหน้ากากสาวน้อย สาวน้อยเทพเทพธิดาช้างนะครับ
โอ้โหหน้ากับหุ่นไม่ balance กันเลย ดูหน้าอย่างเดียวอย่าดูหุ่นนะครับ เนี่ยน่ารักเนี่ยอรชรออนแอน
ส สาวน้อยไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล จากสาวน้อย สาวน้อยยังไงยังไงสาวน้อยสาวน้อยพี่บินซุนงอคง
ลิงหรือคิงคอง
เรียกง่ายๆก็คือคิงคองนะครับ
เอาเอา
คิงคอง
เฮ้ยอายอาย มาดูคู่
มาดูคู่กันบ้างนะครับ แสดงยังไงนะครับแสดงคู่กัน อันดับหนึ่งแห่งประเทศไทย เป็นไงครับเสียงตบมือ เรามาดูหงอคงตัวจริงนะครับ อยู่ที่หน้ากากสีดำ จากสีดำปีเป็นสีเขียวเขียวเดี่ยวซับ จากสีเขียวปีเป็นสีส้ม สีอะไรหน้ากากสองหน้า
นี่ขาวกับดำ
หน้ากากหยินหยางนั่นเอง เรามาดูนะครับหน้ากากสีขาว
จับให้ได้นะครับ
ปิงจิงเหลา หน้ากากสีฟ้า อยู่ที่หน้ากากสีฟ้านะครับตอนนี้สีฟ้าไม่เป็นซึนงอคง ซึนงอคงนะครับตอนนี้ หมุนกลับมาแล้วหมุนกลับมาเขียวเดียวซับสไปเดอร์แมน
ไม่น่าเชื่อนะครับสไปเดอร์แมนก็เล่นงิ้ว
โจ๊กเกอร์
เป็นโจ๊กเกอร์แล้ว
เต๋าจิ้นหลอย
ชื่อแปลกมาก
แต่งจิ้นเหลานะครับตอนนี้หน้ากากสีเหลือง สีเหลืองสีอะไรสีอะไรฟ้าไม่ทันแล้วครับเสียงตะเบ
โอ้โหโอ้โหโอ้ ย โอ้โหเปลี่ยนสามหน้านี่ครับพ่นไฟอีกแล้ว
เอาละครับ อ่าเรามาชมนะครับอ่า
ว่า
เร เรามาชมชุดไฮไลท์ของเรานะครับ
อ่าครับผม
หนึ่งเดียวในประเทศไทย แล้วตีลังกาห้อยหัวลงมานะครับ
อ่าชื่อชื่อ อ่าอ่าอ่า อ่าเขาจะขึ้นนะครับ
ขอไฟหน่อยครับผมขอไฟที่เสาหน่อยครับ ขอบคุณมากครับผมสีขาวเลยก็ได้ครับ โดดขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาชมกันนะครับอ่า ขึ้นมาให้หมดนะครับ
ไอ้
รอจังหวะนะครับนักพ่นไฟจะพ่นก่อนนะครับอ่าดูจังหวะนักพ่นไฟก่อน เด็กห้วยลาดนะครับพ่นไฟระดับหนึ่งแห่งประเทศไทยพ่นแล้วครับ อ่าหลักแรกครับ เรียงหนึ่ง มาแล้วหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขอเสียงตบมือ ย้อนกลับมาเอากลับมาแล้วย้อนกลับมาแล้วย้อนกลับมากลับมาคนที่หนึ่งเห็นยังครับเรียบร้อยเสียงตบมือ มาสดหมดเลยนะครับน่า สวยงามนะครับจะตีลังกากลับหลังลงมานะครับซึ่งหงอคง
โอ้ยอย่าเลย
ไม่ตีแล้วครับ
ไม่ตี
เดี๋ยวจากหัวขาดจะเป็นหัวหักนะครับ
อ่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นหน้าจริงๆแล้ว
อ่าเป็นเป็นหน้าสดแล้วครับ
ครับผมเปลี่ยนเป็นหน้าจริงแล้ว
อยู่ที่หน้าสดตอนนี้เอาวิ่งหนึ่งเอาเอาดุดเอา ความไวนะครับน่า ลงมาเรียบร้อยขอเสียงตบมือ ยังไม่หมดนะครับตอนนี้ที่หน้าสดนะครับอ่าคนแรกนะครับยังไม่ถอดหน้ากากออกเลยนะครับ
อ่าหลายท่านก็มองว่าเอ๊ะนี่คือหน้าสดๆแล้ว อ่าเห็นแล้วอยากให้เขากลับมาใส่หน้ากากเหลือเกิน
อยากให้ใส่หน้ากากรอสักครู่ครับเราไม่ได้มีเด็กเพลงแค่นี้
อ่า อ่าท่านใดเก็บกุญแจรถได้นำมาคืนข้างเวทีด้วย
อ๋อทุกคนนะครับประกาศนะครับ ใครเก็บกุญแจรถได้นะครับเจ้าของยืนอยู่ข้างเวทีนะครับ เอาเรามาชมหน้าสดกันก่อนนะครับ รถเก๋งนะครับ Honda City นะครับ เรามาชมกันต่อ
ดูนะครับนี่หน้าสดๆหน้าจริงๆนะครับอขอเสียงปรบมือนะครับ
อ่าเรียกเสียงตบมือครับป้ายยอไม่เลิกนะครับ
นะครับ
เรามาดู
เป็น
ซัมเมอร์จับอยู่ที่พัดนะครับตอนนี้ จับที่พัดแล้วลุ่นลงมา ลุ่นลงมาแล้วตามาคิ้วมาจมูกมา มีอะไรมาหนวดมาแล้ว่
นี เผลอแป๊บเดียวแก่เลย
แก่ไปแล้วนะครับไม่ยอมแก่นะครับ
กลับมาหนุ่มอีกครั้งแล้วครับ
หนุ่มอีกครั้งแล้วเสียงหน้ากลับมาเสียงตะเว
นี่ครับ นี่จากหน้า จริงๆนะครับกลับมาใส่หน้ากากไม่ธรรมดานะครับ ดูนะครับหน้าจริงๆแล้วก็
กลับมา
ว้าว นี่
อ่ะจุดจุดจุดอย่าบอกใครเอ้าเรียบร้อย
อ่า นี่ หน้าดำปีเลย นะครับดู
เรามาดูปิ้งจินเหลากันบ้าง หน้าสด หน้าสดหน้าสดออกมาเรียบร้อย
นี่ นี่หงอคงหงอคง
ต่อนะครับอ่าสุดท้ายซึ่งหงอคง เสือเอาฟาดหัวไปหนึ่งที
เฮ้ ย เกือบล่วงเวที
อีกนิดเดียวก้าวเดียวตกเวทีนะครับขอหลุดแน่นอน
บ้าเอ
ปั๊บให้
อ
ซึ่งหงอคง
คุณหงอคง
ไปครับ ก้าวมาก้าวมา มาแล้วมาแล้วเรียบร้อย
เปลี่ยนเป็นหน้าเน่หน้าเดิมนะครับ มีรางวัลป่ะ
ฮัลโหลก็ขอขอขอบคุณเทศบาลนครนครราชสีมานะครับขอบคุณท่านนายกประเสริฐบุญชัยสุขขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณ